ปูพงษ์สิทธิ์โพสต์คลิปเปิดใจหลังโดนยกเลิกงานแสดงคอนเสิร์ตที่ปลวกแดง โดนเจ้าหน้าที่ใครก็ไม่รู้บอกไม่ให้เล่นย้ำว่าไม่ได้เบี้ยวแต่มันไม่ให้เล่น ไปด่ามันนู่นเรียกได้ว่า ปูพงษ์สิทธิ์คำภีร์เป็นอีกหนึ่งศิลปินเพื่อชีวิตที่มักเจอเข้ากับเหตุการณ์วุ่นวายที่ด้านหน้าเวทีคอนเสิร์ตอยู่บ่อยครั้ง จนในบางครั้งต้องหยุดเล่นคอนเสิร์ตไปกลางคันหนักสุดถึงขั้นต้องยกเลิกก่อนทำการแสดงเลยทีเดียว ล่าสุดมีเหตุการณ์ที่ทำให้ปูพงษ์สิทธิ์ถึงกับต้องออกมาโพสต์คลิประบายความในใจ แต่ละคำชัดเจนได้ใจแฟนคลับเต็มๆโดยทีมงาน ปูพงษ์สิทธิ์ได้ลงคลิปปูพูดต่อหน้ากล้องว่า ปลวกแดงเมื่อคืนไม่ไปเพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาไม่ให้เล่นนะไม่ได้เบี้ยว เจ้าหน้าที่มันเป็นใครก็ไม่รู้มันไม่ให้เล่นไปด่ามันนู่นที่ปลวกแดง พงษ์สิทธิ์คำภีร์ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมพงษ์สิทธิ์คำภีร์ แม้จะเป็นคลิปสั้นๆแค่ สิบสาม วินาที แต่ก็มีแฟนๆเข้าชมมากกว่า สามแสนวิวไปแล้ว พร้อมคอมเมนต์ให้กำลังใจกันล้นหลาม และหนึ่งในนั้นคือก้องห้วยไร่ อัครเดชยอดจำปา ที่คอมเมนต์ว่า คิดถึงครับล่าสุดตัวของปูพงษ์สิทธิ์ได้มากับเพลง ที โอ วาย แอล เอ เอ็น ดี และมือของแก จากอัลบั้ม สามสิบห้า ปีคัมภีร์และเพิ่งจัดคอนเสิร์ตใหญ่เสร็จไปแล้วในช่วงที่ผ่านมา